ตอนนี้ก็อย่างที่นำเรียนนะครับ มีลูกเหมือนหลวง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเข้ามาแล้วเช็คสัญญาณภาพและเสียงกันก่อนนะคะคุณผู้ชม
ไม่มีหรอกไม่ได้บูชาไว้บ้าง
สวัสดีนะคะตอนนี้ภาพและเสียงชัดเจนดีไหมคะถ้าชัดเจนดีกด1เข้ามานะคะ มาเราเช็คสัญญาณกันก่อนนะคะ
แต่คนนี้นะเราไปดูโอกาสได้ไปบูชานะครับ รอสักแป๊บนึงนะครับตอนนี้ทุกภาคส่วนนะครับในส่วนของการดูแล
โอเคค่ะภาพและเสียงชัดเจนดีนะคะ มาคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่วัดคลองกระจงนะคะ ตำบล อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย อีกสักครู่เดียวนะคะนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนะคะจะเดินทางมาถึงที่วัดคลองกระจงค่ะซึ่งนายกอุ๊งอิ๊งก็บินตรงมาจากกรุงเทพมหานครเลยนะคะ แล้วก็จะมาที่วัดคลองกระจงซึ่งจุดแรกที่จะมาก็คือนี่ค่ะจะมาไหว้หลวงพ่อสำริดนะคะซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตำบลคลองกระจงและตรงนู้นคุณผู้ชมขานี่มีชาวบ้านนะคะมีชาวบ้านมารอรับ นายกนะคะ ภาพและเสียงชัดเจนดีนะคะคุณผู้ชม นี่ ตอนนี้มีชาวบ้านนับร้อยคนเลยนะคะที่มารอรับนายกอุ๊งอิ๊ง ตอนนี้เป็นบรรยากาศที่วัดคลองกระจงอีกสักครู่หนึ่งจะถึงแล้วค่ะ ซึ่งเดี๋ยวทางนายกอุ๊งอิ๊งเองเนี่ยก็จะเข้าไปเยี่ยมโรงครัวลุงอู๊ดอีจันด้วยนะคะ นี่ค่ะโรงครัวอยู่ตรงนี้นะคะ จุดที่นายกจะมาคือตรงนี้ตรงศาลาตรงนี้นะคะเดี๋ยวนายกจะเข้าไปเยี่ยมโรงครัวด้วยนะคะไปให้กำลังใจทีมครัว มูลนิธิเพชรเกษมแล้วก็ทางอีจันนะคะที่เราได้ร่วมกันจัดตั้งโรงครัวขึ้นมาเพื่อที่จะคลายหิวให้กับชาวสุโขทัยนะคะซึ่ง นะคะทางอีจันแล้วก็ทางมูลนิธิเพชรเกษมเนี่ยเราก็มาช่วยน้ำท่วม8วันแล้วนะคะ8วันเราไปที่จังหวัดน่านจังหวัด แพร่นะคะแล้วก็มายกทีมกันมาที่จังหวัดสุโขทัยนะคะคุณผู้ชม สวัสดีทุกคนภาพและเสียงชัดเจนนะคะ มา เดี๋ยวนายกอุ๊งอิ๊งกำลังใกล้จะถึงแล้วนะคะ
ผมไม่ใช่คนที่นี่
น่าจะมาแล้วล่ะตาม โทษนะคะ กล้องระวังกล้องข้างหลัง สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ
ตอนไหน
ตอนนี้ภาพและเสียงชัดเจนดีอยู่นะคะ
นี่คันนี้
ใช่ไหม ตอนนี้ชาวบ้านก็ นับร้อยคนเลยนะคะ อันนี้คุณสมศักดิ์เทพสุทินนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขวันนี้ก็
พี่ครับอะไร
เดินทางมาด้วยนะคะแล้วก็มีทางสสเขตในพื้นที่สุโขทัยนะคะก็มารอรับ
รองผู้การสุโขทัยของเรานำรถนะครับของท่านนายกรัฐมนตรี นะครับส่งมาเรียบร้อยนะครับตอนนี้ท่านนายกก็จะลงไปที่
นี่ก็เป็นบรรยากาศคุณผู้ชมค่ะที่วัดคลองกระจงซึ่งสถานการณ์น้ำตอนนี้นะคะหลายๆพื้นที่น้ำค่อยๆลดลงไปแล้วค่ะแต่ว่าบางพื้นที่เนี่ยก็คือแห้งชาวบ้านก็ทยอยเข้าไปล้างบ้านกันนะคะ ตอนนี้นะคะ ภาพและเสียงชัดเจนดีนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะนายกมาแล้วนะคะ
แหมจะดูที่สุดท้ายเลย ลูกนายกก็ไปแล้วลูก นายกก็จะมาทำเอง
อันนี้นะคะเดี๋ยวทางนายกเนี่ยจะเข้าไปไหว้หลวงพ่อสำริดก่อนนะคะคุณผู้ชม
โอ้ เอาเส้นท้าย
อ๋อวันนี้สื่อมวลชนมาเยอะมากๆเลยนะคะ
เห็นแล้วสวย ตกลงแกมารอรับนายกหรือแกมารอดูเทียนนะนายกเนี่ย โอ้นะ เขาก็เป็นผลพลอยได้ทุกอย่างนะครับ
โทษนะคะขอ มุดหน่อยนะคะ
นายกมาเราก็ดีใจนายกมาเราก็ปลื้มใจเนาะแต่เราก็อยากจะรู้ว่านายกนั่งรถคันไหนเหมือนกันใช่ไหม
อันนี้คุณผู้ชมค่ะนี่ ตอนนี้นะคะทางนายกอุ๊งอิ๊งนะคะก็กำลังไหว้หลวงพ่อสำริดนะคะซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตำบลคลองกระจงค่ะ
นะ ท่านนายกก็ไปสักการะแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตอนนี้นะครับในส่วนของ การดูแลเรื่องความปลอดภัยก็ต้องดูแลอย่างดียิ่งนะครับตรงนี้
นี่นะคะก็ไหว้หลวงพ่อสำริดเพื่อเป็นสิริมงคลกันก่อนคุณผู้ชมค่ะ
ในฐานะผู้นำประเทศไทยของเรานะครับ ต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยสูงสุดนะครับในส่วนของการดูแลตรงนี้ครับ
โทษนะคะ
ตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับนางสาวแพทองธารกำลังเข้าไปสักการะหลวงพ่อสำริดนะครับด้านในนะครับส่วนหลวงพ่อก็ดลบันดาลการเมตตาบดบังให้พวกเราได้ร่มเงานะครับตามที่พวกเราได้ร้องขอนะครับให้เกิดความร่มเย็น
ตอนนี้นายกก็กำลัง ไหว้หลวงพ่อนะคะไหว้เจ้าอาวาส
ดันไปอีกน้อย ก้อนน้อยนิดนึงก่อนนะเอาก้อนใหญ่ๆหน่อยก้อนใหญ่ๆเลยนะเดียว
ค่ะโทษค่ะ เดี๋ยวพอเสร็จจาก
ครับผม
ไหว้พระเสร็จก็จะไป
และตอนนี้เป็นวินาทีที่พวกเรารอคอยก็มาถึงนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งท่านก็จะออกมาจาก
หาชาวบ้านตรงนู้นนะคะ
วิหารหลวงพ่อนะครับเพื่อได้มาพบปะพูดคุยกับพี่ๆน้องๆตรงนี้นะครับพิธีกรก็ตื่นเต้นนะครับทุกครั้งนะครับที่มารับหน้าที่นะครับถึงแม้ว่าจะเคยเป็นพิธีกรให้
อันนี้คุณผู้ชมค่ะวันนี้ก็ ที่วัดคลองกระจงเองก็มีทั้งทีมสส แล้วก็ทางทีมเพื่อไทยมาค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ
แล้วท่านแพทองธาร
ซึ่งวันนี้โรงครัวลุงอู๊ดอีจันเราปักหลักอยู่ที่สุโขทัยมาเป็นวันที่ 4 แล้วคุณผู้ชมค่ะวันที่ 4 แล้วนะคะ ที่ทำข้าวเพื่อที่จะแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วมแล้วก็เราก็เอาถุงยางชีพของบริจาคจากทานน้ำใจสังคมอีจันเนี่ยแหละค่ะไปกระจาย ให้กับชาวบ้านนะคะ แล้วก็วันนี้เองทางนายกอุ๊งอิ๊งก็ เดินทางมาที่วัดคลองกระจงนะคะ เพื่อที่จะมา ให้กำลังใจ ชาวบ้านนะคะ ภาพและเสียงยังชัดเจนดีอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้อากาศที่ สุโขทัยตรงนี้นะคะอากาศร้อน เดี๋ยวเราไปตรงเต็นท์ที่ชาวบ้านมารอกันนะคะ
ท่านมาในนามการปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนั่นเองครับวันนี้นะครับออกมาจากประตูวัดนะวัดสันติเลย
นี่ค่ะ
ตอนนี้นะครับท่านกำลังออกมาจากประตูวัดนะครับ ท่านนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับในฐานะพรรคหัวหน้าพรรค เพื่อไทยนะครับ เดินทางผ่านพวกเราทุกคนนะครับด้วยรอยยิ้มของพวกเราชาวสุโขทัย
คุณผู้ชมค่ะภาพและเสียงยังชัดเจนดีอยู่ไหมคะ
ปรบมือดังๆให้นายกของเราอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โหนะครับคนลุกนะครับวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับวันนี้มาในนามของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยถึงแม้ว่าคณะรัฐมนตรีของท่านตกรอบแต่ท่านเป็นห่วงพี่น้องชาว
นี่นะคะระหว่างทางชาวบ้านก็ ถ่ายรูปกับนายกอุ๊งอิ๊งนะคะ
สุโขทัยยังเดินทางมาดูแลพวกเรามาเยี่ยมพวกเราก่อนจังหวัดอื่นๆเลยครับ วันนี้ท่านเดินทางเข้ามาแล้วนะครับพบปะพูดคุยแล้วก็ทักทายมีท่านสสชูศักดิ์คีรีนาถทองนะครับท่านสสจักรวาลชัยเจริญสมบูรณ์ท่านสสประภาธรรมทองปากน้ำ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะระหว่างทางเดินนะคะชาวบ้านก็เอา
ท่านสสพันศิริกรณสิรินะครับ ท่าน ในฐานะสสในพื้นที่
ดอกกุหลาบนะคะมาให้นายกอุ๊งอิ๊งนะคะคุณผู้ชมค่ะ
และจะมีท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับพวกเราปรบมือดังๆให้ท่านอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โห นะครับท่านประสาททองปากน้ำนะครับในฐานะนะครับ เป็นอดีตสสที่ดูแลพี่น้องประชาชนตรงนี้โอ้โหนะครับอุ่นหนาฝาคั่งด้วยการต้อนรับด้วยไมตรีจิตอันงดงามวันนี้ไม่ว่าจะกองทัพนักข่าวโอ้ ไปเยี่ยมพี่น้องฝั่งโน้นนะครับดูแล นะครับท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับ
นี่นะคะ นายกอุ๊งอิ๊งนะคะไปที่โรงครัวลุงอู๊ดที่จะโทษนะคะ
พาไปจุดรู้
พี่อู๊ด
และท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ ติดตามท่านนายกรัฐมนตรีนะครับหรือหัวหน้าพรรคเพื่อไทยมาช่วยดูแลพี่น้องชาวสุโขทัยท่านผู้ประเสริฐนะครับกระทรวงการสุโขทัยเข้ามาร่วมต้อนรับและปรบมือ
สวัสดีครับท่านครับขอบคุณมากมากไม่เหนื่อยเรามีกำลังใจดีประชาชนลำบากกว่าเราเยอะเลยครับท่านครับ เต็มที่เราทำข้าวกล่องวันละหมื่น ใช่ครัวเราใหญ่มาก วันละหมื่นตั้งแต่น่านแพร่แล้วก็มาสุโขทัย ใช่เราไล่ตาม อะไรนะ ก็คือเราเคลียร์เป็นจังหวัดจังหวัดมาแล้วก็ตอนนี้จนมาถึงสุโขทัยสุโขทัยเนี่ยเราอยู่4 วันแล้วตั้งแต่วันแรกที่น้ำเข้าหลัง ใช่เรามีทีมตอบโต้ภัยพิบัติเรามีทีมโรงครัวเรามีทีมกู้ภัยที่มีความแข็งแกร่งครับ นี่ก็จะเป็นการประกอบอาหาร ใช่ต้องใช้แรงเยอะครับ
หมูผัดพริกแกง
6 เมนูแล้วครับวันนี้
กำลังใจ
วันนี้6 เมนูแล้วครับท่านนายก ไก่ครับ
ไก่ผัดพริกแกง ระวังค่ะระวังระวังมันร้อนนะอย่าไปเบียดกัน
เดี๋ยวท่านนายกเชิญด้านนี้นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูทีมเรือ จับไว้จับไว้
ไอ้เนี่ยพอแล้วไม่ต้องตามแล้ว ก่อนแล้วครับพี่ ก่อนแล้วครับร้อนนะครับ
นี่เราจะมีทีมเรือเราจะมีอยู่ประมาณ20 ลำนะครับเป็นทีมเรือเคลื่อนที่เร็วสำหรับเข้าไป ช่วยผู้อพยพ ใช่ครับอพยพทีมเรือจะเข้าก่อนเลยพอหน้าน้ำมาปั๊บทีมเรือจะอพยพคนแก่ผู้ป่วยติด
ใช่ส่งอาหารด้วยหรือเปล่า
ส่งอาหารด้วยทุกอย่างครอบคลุมทั้งหมดครับท่านครับครับ
ไปดูไปต่อ
ครับเชิญนะ
แพ็คอาหารครับที่ไปรอที่ครับ
ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย แกงมาแกงมาแกงมา แกงมาเอาแกงมา หลบหน่อยขอแกงหน่อย
ให้เดินไปให้เดินไป
สักครู่นะหลบก่อนหลบก่อนขอแกงหน่อยขอแกงหน่อย ขอหลบหน่อยขอแกงหน่อย
เชิญครับ
เอาแกงเข้ามา พี่หลบก่อนหลบก่อน ไม่ต้องรีบ
ทำให้ดูอันนึงก่อน
ตักเยอะๆเลยนะครับไม่ต้อง
เอาเยอะๆเลยนะ
ใช่ตักเยอะๆเลยครับ เตรียมทิชชู่ไว้ด้วยเดี๋ยวมือเปิด เอาเยอะๆเลยเต็มช้อนเลยครับ
โทษนะครับ
เอาทิชชู่มาหน่อย
พี่ถอยเลยนะ
ครับ หลบ
มากเลยค่ะ อันนี้ด้วยค่ะเขาบอกว่าทำได้ เป็นหมื่นเลยนะต่อวัน
ใช่ครับ
หอมมากเลยค่ะ
รับรองว่าอร่อยครับโรงครัวลุงอู๊ดเขตอีจันมูลนิธิเพชรเกษม วันหนึ่ง6-7 เมนูครับท่านครับหมุนไปเรื่อยครับ
คนทานไม่ต้องห่วงนะอันนี้เราตักเฉยๆแล้วเราไม่
ท่านนายกตักเฉยๆครับ
ขอบคุณในส่วนของภาพในส่วนของการประสานงานตรงนี้นะครับ ให้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับหรือท่านแพทองธารชินวัตรนะครับได้มีโอกาสพบปะพูดคุยรวมถึงให้ส่วนราชการต่างๆได้มีโอกาสนะครับได้รายงานสถานการณ์ต่างๆตรงนี้กับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับวันนี้ท่านมาในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งวันนี้ก็มีท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการกระทรวงการ
ได้ครับ เราจะมีเครื่องเคียงมี กับหลักแล้วก็เครื่องเคียงถ้าไม่เป็นกุนเชียงก็จะเป็นไข่ต้ม ครับ
ค่ะ
นอกจากท่านสมศักดิ์เทพสุแหลมนะครับยังมีท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับรัฐมนตรีว่าการ
โอเคเหลือกล่องเดียว
รวมถึงท่าน
อาตักหมดเลย
รัฐมนตรีนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมก็ร่วมกับท่านนายกรัฐมนตรี
ครับ ขอทิชชู่ไว้หน่อย
ครับ
ทิชชู่เปียกทิชชู่เปียก
อย่างที่ผมเรียนนะครับนอกจากนั้นแล้วมีท่านสรวงศ์หนูเทียนทอง
พี่เขาน่ารักมากนะเขาบอกว่าให้ตักเยอะๆเลย
นะครับในฐานะเลขาธิการ
ตักเยอะๆครับผมตักเองก็ตักเยอะเหมือนกันครับ
ไม่มีกักเลยนะคะ
ไม่กักไม่ให้เขาทานอิ่มๆ
ในครั้งนี้นะครับเดินทางมาในพื้นที่ของเรานะครับ
น่ารักมากๆเลย
รวมถึง สสในพื้นที่และก็
เราก็เลยไม่เกรงใจตักเยอะเลย
ครับ
นายกรัฐมนตรีหรือหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ครับขอบคุณมากครั
โอ้ดึงไปเลยดึงไป
บ
นายกตักข้าวสักห้า
เอาสวยด้วยนะ
ใช่ใช่ เอาออกก่อน
ที่
เอาออกก่อนระวังคว่ำ
เพื่อไทยนะครับนางสาวแพทองธารชินวัตรในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับวันนี้ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนในส่วนของภูมิภาคและส่วนกลางนะครับวันนี้เดินทางมาร่วมบันทึกภาพข่าวในกิจกรรมของสุโขทัยของเรานะครับซึ่งก็จะได้เป็นประโยชน์ในส่วนของการที่ สุโขทัยของเรานะครับได้เห็นในส่วนของการให้ความช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนนะครับจากเหตุอุทกภัยในครั้งนี้นั่นเองครับ
แน่นอนก็จะได้ จานแบบเมื่อกี้ไหม จานค่ะค่ะ
ตักใส่เพิ่มไหมครับ
เชิญครับ
ของพี่โบพี่โบของพี่โบอ่ะพี่โบช่วยกันด้านหลังนะครับ
ตอนนี้เขาเรียกว่ากองทัพนักข่าวนะครับที่เดินทางเข้ามาเราอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่นะครับ ขอย้ายที่ก่อน
นู่นนั่นแหละก็จะเป็นวิธีการหุงข้าว หุงข้าวใช่เป็นชั้นๆ
สักครู่นะครับท่านนายกก็จะเดินผ่านตรงนี้เนาะนะเดี๋ยวพวกเราก็ จะได้เห็นนะครับได้ชื่นชมท่านนายกรัฐมนตรีนะครับในฐานะพรรคหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในวันนี้นะครับที่เดินทางมาสุโขทัยของเราโดยมีเจ้าบ้านนะครับท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับก็ให้การพบ
เต็มกล่องได้เลยครับ
ในข้อมูลข่าวสารอย่างเป็นพื้นฐานต่างๆตรงนี้
เขาจะได้ทานอิ่มๆ
ให้กับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้รับทราบ
อิ่มแน่นอนใช่ไหมคะ
ครับ
เบื้องต้นในส่วนของการที่จะได้
เผลอๆนี่ได้เกินหนึ่งมื้อไปด้วยเลยนะ
พบปะพูดคุยกับพี่น้องชาวสุโขทัยตรงนี้ครับ อย่างที่ผมนำเรียนนะครับว่าวันนี้เป็นจุดแรกของสุโขทัยของเราที่ท่านนายกรัฐมนตรี
ครับ
หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ
ท่านนายกจะดูการหุงข้าวไหมครับ นี่ฮะด้านหลังอ๋อโอเคเยี่ยมเยี่ยมด้านโน้นเลย
พี่ๆน้องๆรอตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
เชิญครับ ท่านนายกกระดาษทิชชู่เปียกครับ
เห็นท่านนายกอย่างใกล้ชิดนั่นเองครับ
ท่านนายกเยี่ยมทีมกู้ภัยผมหน่อยครับ
เดินให้แล้วครับท่านครับเรียบร้อยครับ
ยืนรออยู่ เชิญครับด้านนี้เลยฮะ
พวกเราชาวสุโขทัยใจดีครับอยากเห็นท่านนายกครับตอนนี้
ครับ เดี๋ยวท่านนายกมานี่
ผมบังใครไหมฮะ บังใช่ไหมผมจะได้
นี่คุณผู้ชมคะ
อยู่บนป้าย
เมื่อกี้นะคะทางคุณอุ๊งอิ๊งนะคะนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรก็ไปตัก
ตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านแพทองธารชินวัตรนะครับ
ข้าวนะคะ ไปตักข้าวที่โรงครัวลุงอู๊ดอีจันนะคะ
จะเข้ามาหาพวกเราแล้วนำโดยท่านดร.คำเรียนท่านสสโบท่านจักรวาลท่านชูศักดิ์ศิริมาทองนะครับ
โอ้
ตอนนี้นะครับพี่ๆน้องๆก็ยื่นช่อ
เดี๋ยวแกออกมา
นี่นะคะ
ดอกไม้ให้ท่านนายกขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรอีกครั้งหนึ่งครับปรบมือดังๆครับพี่น้องปรบมือดังๆโอ้โห ผมได้อิจฉาคุณพี่คุณป้า
ตอนนี้นะคะทางนายกอุ๊งอิ๊งก็กำลัง
นะฮะ วันนี้นะครับ
จะเดินเข้าไปพูดคุยกับชาวบ้านนะคะที่มารอรับค่ะ
ให้ทางท่านสมศักดิ์เทพสุทินท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจด้วยนะครับร่วมในส่วนของการต้อนรับนะครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยวันนี้มาในนามของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับถึงแม้จะได้รับการโปรดเกล้าเป็น
ตรงนี้ชาวบ้านก็เยอะนะคะตรงนี้แล้วก็ทางทีม สสเองก็มาเยอะค่ะ
นายกรัฐมนตรีแล้วแต่ยังไม่ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีนะครับก็จะใช้ตำแหน่งของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับมาปฏิบัติหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนชาวสุโขทัยเป็นอันแรกนั่นเองครับ
นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศชาวบ้านที่มารอรับกัน
ตอนนี้ผมไม่เห็นท่านนายกแล้วครับ
แล้วก็วันนี้เองสื่อมวลชนก็เยอะมากๆคุณผู้ชมค่ะ
พิธีกรโดนบังไปแล้วครับ พี่โอ๊ตครับช่อง NBT จะให้พี่อยู่ตรงไหนนี่โอ๊ต ครับขอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ขั้น
แม่มารอ
ในส่วนของขั้นตอนพิธีการเดี๋ยวท่านนายกได้
เจอนายกเหรอคะ
จับไม้จับมือกับพี่ๆน้องๆให้กำลังใจก่อนนะครับเนื่องจากว่า
มาคอยเจอนายกค่ะ เจอแล้วก็ดีใจ <laughs>
ถึงแม้เรามีกำลังใจดีดีเนาะแต่ถ้านายกได้
ดีใจยังไงแม่
ไม่รู้ปลื้มใจปลื้มใจที่เขามาเยี่ยมคลองกระจง
จับไม้จับมือเราตรงนี้ กำลังใจเราก็จะมาเป็นพันเลย จาก100เนี่ยเนาะเมื่อกี้จับแล้วยังพี่
นี่นะคะผู้ชมชาวบ้านก็บอกดีใจนะคะที่ได้เจอนายก
โอ้ชื่นใจเนาะ ชื่นใจนะครับวันนี้ท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับรวมถึงท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านเองก็ร่วมกับท่านนายกรัฐมนตรีด้วยรวมถึงท่านณพรเจริญศรีนะครับรัฐมนตรีช่วยคมนาคมนะครับท่านก็เดินทางมาร่วมด้วยในวันนี้นะครับรวมถึงสสในพื้นที่ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นท่าน
สวัสดีนะคะตอนนี้
นางสาว ลินพิพร
เราอยู่ที่วัดคลองกระจงนะคะ
วริวัชรโรจน์นะครับสสบัญชีรายชื่อท่านนวพทปากน้ำสสสุโขทัยท่านกฤษณา
ตำบล ขออภัยค่ะอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย มาเนี่ยตอนนี้นะคะทางนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร
ศรีหารัตน์นะครับสสจังหวัดอุตรดิตถ์ท่าน
ก็เดินทางมา
ระวีเล็กอุทัยสสจากอุตรดิตถ์ท่านนพพล
เยี่ยมแล้วก็มาให้กำลังใจชาวบ้านนะคะที่ตำบลคลองกระจงที่วัดคลองกระจง
เหลืองทองนารานะครับสสจากพิษณุโลก
ซึ่งวัดนี้นะคะก็เป็นที่ตั้งของโรงครัวลุงอู๊ดอีจันด้วยนะคะซึ่งเรามา
ท่านพิมพิชยานะครับ ชัยสุภกิจเจริญนะครับสสจังหวัดพิษณุโลกท่านชายชายนินนะครับจากชัยภูมิท่านสสศิระ
ตั้งโรงครัวกันวันนี้ค่ะวันที่4แล้วนะคะ เพื่อที่จะทำข้าวเพื่อแล้วก็ไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ
พงษ์ธีรพงศ์นะครับจากชัยภูมิเช่นกันนะครับรวมถึงท่านจักรวาลธีรกุลนะครับตอนนี้ท่านนายก
แล้วเมื่อกี้นี้นะคะทาง นายกอุ๊งอิ๊งเองเนี่ยก็เข้าไป
ได้พบปะ
ตักข้าวนะคะ
จะได้มีโอกาสพบปะพูดคุยเนาะแต่ท่านนายกได้นั่งสักแป๊บหนึ่งดื่มน้ำดื่มท่าสักแป๊บหนึ่งก่อน
เข้าไปตักข้าวที่โรงครัวด้วย บรรยากาศตอนนี้นะคะสื่อมวลชนเยอะมากๆแล้วก็
โอ
ชาวบ้านรวมถึง
้ขอนักข่าวพี่ๆน้องๆให้ท่านนายกของผมได้เดินพบปะเข้าไปเอาพวกเราปรบมือดังๆให้หน่อยเร็ว
ทางทีมสสเองก็เยอะนะคะ นี่นะคะทาง
โอ้โห ชื่นใจนะครับชื่นใจจริงๆนะครับวันนี้ ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองนะครับท่านนายกรัฐมนตรี มาถึงสุโขทัยของพวกเรานะครับได้พบปะได้จับมาให้กำลังใจถึงแม้พวกเราจะประสบอุทกภัยอย่างไรก็แล้วแต่แต่ท่านนายกรัฐมนตรีมาถึงที่แล้วนะครับพวกเรานะครับก็จะมีกำลังใจสู้ๆ
นี่นะคะตอนนี้ทาง
ครับต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรี
นายกอุ๊งอิ๊งนะคะก็กำลัง
ยังไม่มีโอกาสเซลฟี่กับพี่ๆน้องๆด้วยโอ้โห
เดินอยู่ข้างในนะคะเพื่อให้กำลังใจชาวบ้านค่ะ
ท่านน่ารักที่สุดวันนี้ นะครับท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยของเราครับวันนี้โอ้โห พี่ก็ใช้งานนายกเกิน
เดี๋ยวเราเอาเสียงชาวบ้านแล้วเราไปรอ
ประเทศไทยกำนันในพื้นที่ก็ยังไม่ใช้นายกเลยเนาะคนเนาะ
โอ้ ตอนนี้คือคนเยอะมากจนมองไม่เห็นนายกแล้วนะคะคุณผู้ชม
นะ วันนี้โอ้โหดู ให้นายกถ่ายรูปให้แกว่าประเทศไทย แหมกันเนาะเรา โอ้ใช้ได้วันนี้แหละโอ้เนาะ
เนี่ยให้ดูบรรยากาศ
นายกของพวกเรานะ
ตอนนี้นะคะที่โรงครัวลุงอู๊ดอีจัน
ขอเสียงคนรักนายกแพทองธารหน่อยเร็
ที่วัดคลองกระจงนะคะอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยตอนนี้ค่ะ
ว โอ้โห ชาวสุโขทัยรักนายกชื่ออะไร ชาวสุโขทัยรักนายกชื่ออะไร ใครรักนายกแพทองธารตบมือดังๆสุดยอดวันนี้นายกก็มีกำลังใจในการบริหารประเทศนะครับเดี๋ยวจะได้จัดสรรงบประมาณต่างๆที่เป็นประโยชน์และก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนลงให้สุโขทัยผ่านท่านรัฐมนตรีมาจังหวัดแรกครับพื้นที่แรกด้วยวันนี้ ดีใจมากเลยนะครับมาพื้นที่แรกจังหวัดแรกถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้นำคณะรัฐมนตรีถวายสัตย์ปฏิญาณแต่ท่านก็บอกว่ามาในนามหัวหน้าพรรควันนี้จะมาดูแลพี่น้องชาวสุโขทัยเป็นจังหวัดแรกนั่นเองครับซึ่งวันนี้อย่างที่นำเรียนนะครับว่ามีท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนำส่วนนะครับรวมถึง
อันนี้นะคะตอนนี้นะคะนายกก็กำลัง
ท่าน
พูดคุยกับชาวบ้านอยู่แล้วก็ถ่ายรูปนะคะกับชาวบ้าน
สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับรวมถึงท่านมณพรเจริญศรีนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมแล้วก็ท่านสสในพื้นที่ของเรานะครับรวมถึงท่านเลขานุการพรรคนะครับท่านสรวงศ์เทียนทองนะครับรวมถึงท่านเชิงชายชารีรินนะครับสสชัยภูมิท่านศิวะพงษ์ธีรดลนะครับท่านสสจากชัยภูมินะครับรวมถึงท่านนพดลเหลืองธรรมลาสสจากพิษณุโลกนะครับรวมถึงท่านพิชยา ท่านพินพิทยานะครับชัยสุภกิจเจริญนะครับจากจังหวัดพิษณุโลกเช่นกันครับรวมถึงท่านสสจักรวาลชัยวัฒน์กุลท่านสสประภาพรปากน้ำสสแก้วนะครับท่านสสชูศักดิ์ธีรมาทองนะครับท่านสสดร.พัชรีกุลนาถสิรินะครับร่วมในการต้อนรับรวมถึงท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยท่านประดูพบประเสริฐนะครับท่านบอกว่า เห็นพี่น้องมีความสุขมอบถุงยังชีพเป็น เรียบร้อยแล้ว
นี่นะคะ เดี๋ยวทาง
ก็มีความสุขแล้วนะครับก็ขออนุญาตไปทำหน้าที่ต่อ
นายกจะไปต่อแล้วนะคะ
ครับตอนนี้ท่านเลขาสรวงศ์เทียนทองนะครับก็ดูแลใกล้ชิดนะครับดูในส่วนของเรื่องต่างๆที่เป็นประโยชน์ที่จะส่งต่อไปยังพี่ๆน้องๆตรงนี้นะครับว่าชาวสุโขทัยของเราจะได้อะไรนะครับในฐานะเลขานุการพรรคนะครับท่านสรวงศ์เทียนทองนะครับวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีจะขึ้นรถไป
ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อย ได้ครับตรงกลาง
ดูพี่น้องต่ออีกจุดหนึ่งนะครับ ไปที่หาดสะพานจันทร์หรือไม่ก็วัง
มาทางนี้นี่มาทาง
ทอง ทะเบียนนายกเลขอะไรแล้วจะมาไหมนะ
ให้เห็นทีมด้วยนะ
<laughs>
ทีมสูงขึ้นหน่อย
นายกก็ได้เห็นเลขนายกนั่งรถคันไหนก็ได้เห็นแต่วันนี้นายกนั่งหลายคันเด้อ แกตามมาให้ดูทุกคันนะ
ครับ ขอบคุณท่านมากครับ
รถได้นะครับเข้ารถเลยนะ
ครับ
นายกไม่มาไปแล้วนายกจะขึ้นรถต่อนะครับ เข้าร่มได้แล้วเข้าร่มได้แล้วครับเข้าร่มได้แล้ว ฝั่งนี้เห็นนายกเนาะ โอ้ประเทศไทย มาไวไป ผมไม่ใช่ชื่อลุงต้อมผมชื่อยงยุทธ
นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นายกก็กำลังจะไปต่ออีกจุดหนึ่งนะคะ
ลุงต้อมอีกคนนึง
ก็จะไปลงพื้นที่ดู
ให้กันนะอยู่สถานีวิทยุเดียวกัน
ปัญหาของชาวบ้านนะคะ
นะ ฟังทุกวันใช่ไหม ในวิทยุอสมทของเราใช่ไหม
มาของเรา
เห็นแล้วผิดหวังนะครับนักจัดรายการวิทยุ กับเสียงบางคนบอกว่าเสียงร้องหรอจริงในวิทยุพอเจอหน้าปุ๊บดูไม่ได้เลยวันนี้
โอเคคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะนายกก็กำลังขึ้นรถไปที่บ้านหาดสะพานจันทร์ต่อนะคะ
เสียงในวิทยุก็หรอหน้าตาเป็นไงครับ หล่อโอ้ ชื่นใจครับ
ไปดูประตูระบายน้ำ
เอาละรถท่านนายกรัฐมนตรีจะเคลื่อนไปต่อในอีกจุดหนึ่ง
นี่นะคะบรรยากาศที่
เอาเลยไงแต่จะกลับแล้ว
วัดคลองกระจงนะคะ
เดี๋ยวนั่งรอสักแป๊บนึงก่อนเนาะท่านกำนันเนาะให้รถนายกคณะรัฐมนตรี
มาเราไปดู ภายในโรงครัวลุงอู๊ดอีจันกันบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าตอนนี้
เคลื่อนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยขยับ
กำลังเนี่ยค่ะกำลังเร่งตักข้าวกันอยู่เหมือนเดิมนะคะ
อย่างที่นำเรียนนะครับวันนี้ นะครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
นี่ สวัสดีนะคะ
ในส่วนของพรรคเพื่อไทย
พี่อุ๊ดขา พี่อุ๊ดขากับข้าวเช้านี้เป็นไงคะกี่พันกล่องแล้วคะ
เปลี่ยน นั่นไงล่ะ
ตอนนี้ 4,000 ละ 4,000 แล้วครับ
เมนูมีอะไรบ้าง
เยอะมากป้าลอยดีกว่า
ขอท่านเสริมศักดิ์พงษ์พานิชก็มาด้วยนะครับตอนนี้
นึกไม่ออก มีพะแนงด้วย
โอเคคุณผู้ชมนี่นะคะตอนนี้
วัฒนธรรมนะครับท่านเสริมศักดิ์พงษ์
ทางจิตอาสาทางอสมก็มา
พะแนงกุนเชียงผัดมะเขือ
พานิชครับ ท่านพนักงานท่องเที่ยวและกีฬา
ตอนนี้ทางอสมนะคะก็กำลังช่วยกันตักข้าวกล่องอยู่เพราะว่า
ก็ทีครับท่านเสริมศักดิ์พงษ์พานิชนะครับมาด้วยนะครับ
เราก็ ทำข้าวกล่องเพื่อแจกจ่ายให้กับชาวสุโขทัยถึงแม้ว่าหลาย
เป็นเพื่อนของเจ้านายผมหัวหน้า
ๆพื้นที่เนี่ย
พิสูจน์พันวงศ์นะครับ
น้ำจะลดลงไปแล้วนะคะแต่ว่า
ตอนนี้ท่านรัฐมนตรีก็มาด้วยนะครับ
ชาวบ้านก็ยัง เรื่องของการกินนะคะก็ยังลำบากอยู่นะคะ
กราบขอบพระคุณสูงครับ
นี่บรรยากาศที่โรงครัวนะคะ
โอ้ครับ
แม่ลอยวันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะแม่
สาวจะให้ดอกไม้
เมื่อเช้ามี ผัดหัวไชโป๊ใส่ไข่
แก้วครับสสอยากจะให้ดอกไม้
ผัด ผักกาดดองใส่ไข่ พะแนงไก่ ตอนนี้เป็นผัดพริก มะเขือ
โอเคนี่นะคะก็ประมาณ 4-5 อย่าง
ก็เดี๋ยวมีผัดพริกหน่อไม้ผัดพริกผักบุ้ง
เดี๋ยวมีผัดพริกหน่อไม้แล้วก็ผัดพริกผักบุ้งอีกนะคะ
ให้โปรแก้วจัดการให้นะครับ
นี่เป็นบรรยากาศที่โรงครัวค่ะ เมื่อกี้ทาง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องตบมือนายกหน่อยครับตบมือดังๆครับ
นายกอุ๊งอิ๊งนะคะก็มาตักข้าวด้วยนะคะ
ชื่นใจไหมครับชื่นใจไหม
มาตักข้าวกล่องด้วย แล้วก็มาให้กำลังใจชาวบ้านนะคะในพื้นที่ตำบลคลองกระจงนะคะคุณผู้ชม
ชื่นใจไหมครับ นายกมาเนี่ยโอ้โห
ซึ่งชาวบ้านก็มารอที่จะเจอนายกกัน
ไปนะครับท่านหน้า
นี่ก็เป็นบรรยากาศข้าวกล่องนะคะ
ทะเบียนอะไรรถนายกทะเบียนอะไร
นะใช่ค่ะน่ากินมากๆเลยค่ะ ร้อนๆเลยนะคะแล้วก็ข้าวแน่นๆเลยค่ะ
เอาละครับเดี๋ยว
นี่ฝั่งนี้นะคะจิตอาสาก็แพ็คใส่ถุงค่ะแล้วก็เอามาวางตรงนี้เพื่อที่จะแจกจ่าย ให้กับชาวบ้านนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งแต่ละวันเนี่ยเราก็จะมียอดนะคะมียอดมาว่า
ครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวท่านนายกจะไป
จะไปในพื้นที่ ตำบลนี้เท่าไหร่
ทำภารกิจต่อนะครับพวกเราที่ยังไม่ได้ถุงยังชีพนะครับให้
คุณผู้ชมน้ำเริ่มขึ้นเหรอคะตรงพื้นที่ไหนคะน้ำเริ่มขึ้น
ได้นั่งอยู่ก่อนนะครับเราจะแจกตามคูปองนะครับเราจะแจกตามคูปองนะครับผู้ที่รับถุงยังชีพแล้วก็ลุกทีละแถวนะครับกลับบ้าน
นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นออเดอร์นะคะ
ได้เลย
นี่ค่ะจะเป็นยอดข้าวทั้งหมด
ถ้าเกิดใครประสงค์จะเอาน้ำนะครับก็ได้นะครับ
พันแล้วค่ะ วันนี้ไป 3,000 ออเดอร์แล้วยอดวันนี้เรามีทั้งหมด 6,000
ก็คนละแพ็คนะครับคนละแพ็ค คนที่ยังไม่ได้นะครับขอให้นั่งอยู่กับ
ขั้นต่ำ
ยอดวันนี้นะคะยอดที่ขอข้าวเข้ามามีประมาณ 6,000 แต่ตอนนี้
ที่ก่อนนะครับเดี๋ยวท่านสสมาขอน้องปากน้ำจะเป็นคนแจกนะครับ
เราผลิตไปแล้วประมาณ 3,000 คุณผู้ชมค่ะ
ให้ผมท่านสสโบได้คุยหน่อยครับ
โอเคคุณผู้ชมนี่ก็เป็นบรรยากาศที่โรงครัวลุงอู๊ดอีจันนะคะวันที่4เราก็ยังคงเกาะติดช่วยชาวบ้านอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะคะเพื่อที่จะทำกับข้าวทำมาข้าวกล่องไปให้ชาวบ้านได้กิน เป็นกำลังใจให้ชาวสุโขทัยทุกคนนะคะ หมู่6ท่าทองเหรอคะ ได้ค่ะเดี๋ยววันนี้จะเข้าไปนะคะ หมู่ที่6ท่าทอง นี่นะคะกำลังลงพริกแกงเลยค่ะน่ากินมากๆค่ะ โอเคคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตลง Live ก่อนนะคะเดี๋ยวถ้ามีสถานการณ์อะไรอัปเดตจะขึ้น Live ให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อค่ะ